ป้า
เปิดกล่องครับ
นี่มันยังกะเหมือน unbox ของนะเนี่ย นี่คือการแกะกล่องทุเรียนนี่สามลูก
ไหนขอดูหน่อย
ทำโอ้ย
ให้ทาย
นี่โอ้นี่
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ไหนดูสิ
ลูกกลมๆเนี่ย มีป้ายด้วยนะมีการ
กำลังตื่นเต้นกับทุเรียนเบตงนะคะ
โอ้
ขอบคุณอากงอาผอที่ส่งทุเรียนทั้ง 3 สายพันธุ์มาให้พีพีและภูภูค่ะ
ลูกนี้ยังน่ารักน่ารักนี่ นี่
ที่ก้านทุเรียนนะคะ จะมีบอกด้วยค่ะว่าเป็นทุเรียนสายพันธุ์อะไร
ใช่มูซันคิงไหม
น้ำหนักเท่าไหร่ ตัดวันไหนและควรกินวันไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาทายสายพันธุ์ทุเรียนกันดีกว่า
พูดคิดว่ามูซันคิง
อ่ะ ให้ทาย ให้ทาย
3 4 5อ่ะอันนี้มูซันคิง
มูซันคิงเรียกว่าอะไรอะคะ ทุเรียน5ดาว5แฉกใช่ปะ
ใช่
อันนี้ให้ทายค่ะ
โอชี
ใช่
ฮะ
ชื่อทุเรียนสายพันธุ์นะคะ โอชี
โอฉี่
หมอนทอง
หมอนทอง
หมอนทองลูกใหญ่ครับ
อันนี้มันฉี่เหรอโอฉี่
โอ้
เป็นชื่อของเขาค่ะ เป็นชื่อของเขา
คิดว่าโอฉี่มันดูยังไงเป็นฉี่
ทรงมันแปลก
กำลังจะปอกแล้วก็เลยรู้ว่ามันมี
ๆมีอะไร
ชื่อสายพันธุ์ของทุเรียนมาติดตรงป้ายที่แท้อันนี้ที่เราบอกว่ามันเป็นโอฉี่ที่แท้คือมูซันคิง
ไอ้ยา
ดูยังไงเป็นมูซันคิงอย่างกับรูปตูดเลยส่วนอันนี้เหมือนมูซันคิงมากลูกกลม
เออ ลูกกลมๆอันนี้อะไร
ลูกกลมๆนี่ห้าแฉกเลยเนี่ย
อันนี้อะไรครับ
และเนี่ยอยากกระตูดเลยเนี่ย
อันนี้อะไร
โอชี
อันนี้โอชินี่มูซันคิง ส่วนอันนี้อะไรครับ
หมอนทองเหมือนเดิม
อันนี้เราถ่ายไม่อันนี้ถูกเราเดาถูกใช่ไหม
ภูดูลูกทุเรียนหมอนทองสีสีเขาเป็นยังไง
เหลือง
เหลืองทองเห็นไหมคะ
เหลืองทอง อันนี้
สรุปลูกเล็กคือ
มูซันคิงนี่ลูกเล็ก
ลูกกลางคือ
โอถึง โอชีกลมๆเนี่ยลูกกลมๆเนี่ยโอชีไหมกลมๆอันอย่างกี้อะไรหอมนะ
เดี๋ยวเรามาปอกทุเรียนกันนะครับ สรุป
อันนี้หอม
นี้หอมสุด
มูซันคิง
ส่วนอันนี้ ไม่มีกลิ่น
เดี๋ยวคืนนี้เราจะกินมูซันคิงกัน โอเคไหมคะ
โอเค
บายของจริงแล้วค่ะ
บาย